สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง K3Chanel นะครับ และในคลิปนี้ก็อยู่กันใน Roblox กันแนวที่มีชื่อว่า Anime Clicker กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้อัปเดตมาอีกครั้งนะครับ เป็นอัปเดต ด่านใหม่ Ninja World สาม Ninja World สองเพิ่งมา สาม ก็มานะครับ แล้วก็มี Season Pass หนึ่ง ได้พวกแบบของเติมแล้วเป็นเก็บเลเวลเพื่อรับของเติมประมาณนี้นะครับ แล้วก็ที่ขี่มีแล้วตอนนี้นะครับ ตอนนี้มีที่ขี่แล้ว แล้วก็เป็นจะมีตัว สำหรับ คนที่ติด leaderboard นะครับ แล้วก็เป็นตัวอะไรตัวระดับ limited อันนี้ก็ไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะครับ New Year Pack แล้วก็ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของไข่ limited level ตันที่ สามร้อยแปดสิบ แล้วแก้บั๊กนะครับ จะที่ผมดูอันนี้ผมก็ยังผมก็เพิ่งเข้ามาเล่นของอัปเดตนี้นะครับยังไม่ได้ปลดล็อกเลย ผมว่าอันนี้เป็นนั่นไงใช่เลยครับ Season Pass อย่างนี้นี่เอง อืม ต้องมันน่าจะมี quest อ๋อมันเป็น quest อย่างนี้นะครับ โอเคงั้นก็ ก่อนไปด่านนนผมต้องผ่านด่านนี้ก่อนรอบหนึ่งนะครับ อืมนี่นะครับเป็นแพ็ค Happy New Year ก็ได้กระต่ายห้าตัว ก็จะมาดูกันนะครับ แล้วที่ขี่คือตรงไหนที่ขี่ที่ขี่อ่ะ อ๋อนี่ที่ขี่ตรงนี้นะครับ อะไรอ่ะ อู้ ใช้ยังไงอ่ะอ้าว ผมก็นึกว่าแจกฟรีโหอันนี้ ปรากฏคลิกแล้วรัวเลย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ด่าน เก้าสิบเก้า นะครับ โอเคก็ บอสสุดท้ายโอบิโตะ ผมก็ใช้เวลาแบบน่าจะประมาณ ห้า วิหมดจัดการมันได้นะครับ เหลืออีก ห้า วิมั้ง ไม่ใช่ก็เหลือประมาณเกือบเกือบสิบวินะครับ โอเคก็ปลดล็อกด่านใหม่แล้ว เหมือนมันแก้บั๊กไอ้เงินแล้วนะครับ เพราะผมไม่ได้เงินแบบสิบ เอ เอ อัพเหมือนเดิมแล้ว แต่ครั้งนี้ผมได้เตรียมเงินล่วงหน้ามา อันนี้อะไรอะ Limited Quality โกคูอัตรานิยม Power แปดสิบสาม เอฟ เอฟ โอ้โห หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เอฟ เอฟ เลยเหรอ มีเป็น D แล้วไม่มี อี อี เหรอ G C D D E E อ๋อ นี่อันดับหนึ่งจะได้ไกล อันดับสองถึงสิบจะได้ เป็นโซโลนะครับ แล้วก็อันดับสามเป็นอุเคโอล่า ไม่ใช่อันดับสามผิด สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้าเป็นอุเคโอล่านะครับ แล้วก็ไข่ ฮะ ห้าสิบแปด เอ เอ ผม ผมไม่ได้เตรียมตังมาล่วงหน้าไว้ก่อนได้ครั้งนี้ คงต้องใช้เวลาฟาร์มสักแป๊บหนึ่งไปก่อนนะกันละครับ เฮ้ย เหมือน อ๋อ เพิ่มเยอะ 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 ก็ดีนะครับ ที่เงินด่านนี้ก็ค่อนข้างเพิ่มเยอะเลย คงจะได้สัก ยี่สิบมั้ง ยี่สิบ เอ เอ ต่อหนึ่งรอบ มาดูกันนะครับว่าผมจะไปได้ถึงด่านไหนของตัวเท่านี้ตัว ดี พี เอส รวมประมาณ เก้าร้อย กว่า ซี ซี นะครับ ผมว่าไป สี่สิบ ไม่น่าไหว ดูกันนะครับว่า สี่สิบ จะไหวไหมโอเค สี่สิบเพราะว่าไม่ไหวละ ก็คงขอจบก่อนละกัน แล้วก็ไปสุ่มไข่อู้หนึ่งร้อยสิบห้า เอ เอ ต่อหนึ่งตา แล้วไม่มีใครระดับ อี อี เลยเหรอ มันข้ามไป F โอ้โห สามร้อย เอฟ เอฟ ทำด้วยอะไร มี อี อี ด้วย โอ้โห ผมยังอยู่แค่ ซี ซี คนอื่นเข้าไป อี อี กันแล้ว อืม อื้อหือ ทุกอย่างเต็มไปด้วย อาคาสุกิ แสงอุตสาเต็ม เอ้า ขอตัวแดงๆได้ไหม ซาสึเกะ เย้ ผมได้ซาสึเกะ พลังของซาสึเกะอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ดี ดี ใส่สิครับรออะไร แล้วก็ อืม ผมว่าเอาเป็นตัวนี้ เป็นฮินาตะก่อนเหมือนเดิม เพราะพลังมันก็ไม่ได้ต่างกันมาก ผมเอาเน้นเงินดีกว่า พลังผมอยู่ที่ ห้า ดี ดี นะครับตอนนี้ แล้วคือติด leaderboard มันก็ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย แล้วผมจะมีโอกาสได้ตัวพวกนั้นไหม แล้วที่ขี่คืออะไรที่ขี่ผมว่าที่ขี่คริสต์มาสเหรอ ดูที่ขี่ก่อนแล้วกันนะครับ ที่ขี่ผมว่าน่าอยู่คริสต์มาสนะ ตรงนี้มี Encharge ที่ขี่อยู่ไหนอะ นินจาสองนินจาสามติดๆกันเลย ผมว่าที่ขี่น่าอยู่ตรงล่างๆหรือเปล่าที่ขี่ที่ขี่ ได้ตัวอะไรอะเป็นสุกุนะกับเกนจิ อันนี้ผมว่าผมก็คงต้องใส่นี่เท่าไหร่อะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบโอเคผมเก็บตังค์สุ่มสุ่มได้อยู่น่าจะได้เดี๋ยวน่าจะได้นะผมว่า ไปเลย ก็ one shot ได้แล้ว ดูซิว่า wave ยี่สิบผมจะ one shot ได้หรือเปล่า ผมว่าจะได้นะ เพราะว่าครั้งที่แล้วผมมีพลังแค่ เก้าร้อยซีซี แต่ครั้งนี้มีถึง ห้า ดี ดี เลยพัวขึ้นแบบพรวดมาก เพราะผมได้ซาสึเกะนี่ไงครับ ผมว่าผมขอสักห้าสิบได้ไหม wave ห้าสิบนะครับ ผมก็มาถึงยี่สิบ <laughs> ยี่สิบห้าสิบนะครับ ผมหวังอย่างยิ่งว่าจะผ่านด่านนี้ไปได้ โอเค เหมือนผมจะผ่านไปได้หรือเปล่า ได้เหลือสองวิสามวิอย่างนี้ป่ะ เฮ้ย ไม่ทันไม่เอานะ อู้เกือบไม่ทัน โอเค งั้นผมก็กลับก่อน แล้วผมก็จะไปสุ่มด่านสุดท้ายขอพลัง ห้า ดี ดี อัพให้มากกว่าซาสึเกะไปเลย ผมขอตัวสีทอง ทอง อู้ซูนาเดะก็ยังอู้สิบเก้าดีดีโอเคโอเคผ่าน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  รับได้สิบเก้าดีดี พลังผมขึ้นเป็นยี่สิบสี่ดีดีเลยนะครับในตอนนี้ เออไปกินมามิงในร้านนี้ ตอนนี้อันดับหนึ่งสามร้อยกว่ามีคนผ่านภายสี่สิบวิเหรอเนี่ย ผมว่าต้องมีคนเติมไหมเนี่ยไอตัวนี้แล้วมันหนึ่งทับห้าสิบมันคืออะไร ผมอยากรู้ว่าหนึ่งทับห้าสิบผมอยากได้ตัวนี้อ่ะมันพลังตั้ง แปดสิบสาม เอฟ เอฟ เลยอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ ผมจำชื่อไม่ได้มันเป็นตัวที่มันไอเชิดหุ่นอ่ะผมจำชื่อไม่ได้ ซาโตริเหรอ น่าจะใช่มั้งครับ โอเคก็กลับก่อน แล้วผมก็จะไปสุ่มอันนี้สองฟอง อุ้ยอันสุดท้ายเป็นนารูโตะ เฮ้ย ผมได้เหรอ ที่ผมได้สีแดง เฮ้ยโอกาสเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ผมสุ่มสามรอบได้ โอ้ my god หกสิบสี่ ดีดี เอามาสิครับรออะไร ไม่พอผมต้องไป ที่สแตนนะผมจะไปเอา ไอ enchant ตัวนี้เลยนะครับและแน่นอนผมเตรียมที่ enchant มาสำหรับอัปเดตนี้ได้เยอะมากๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบแปด พร้อมมากครับ ขอเงินไม่เอาของขวัญ แล้ว โอเคเงินสามก็ใช้ได้อันก็ก็จะจบคลิปนี้อย่างเป็นทางการแล้วกันเพราะว่า ก็ได้สิ่งที่ต้องการมาแล้ว ก็ในคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็ได้นะครับและผมจะพยายามติดบอร์ดให้ได้นะครับ แต่ก็คงยากแหละเพราะผมต้องการตัวโหดๆมาใช้ไม่รู้ว่าตัวบอร์ดจะโหดไหมนะครับแต่ผมว่าโหดแน่ๆแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ง่ายๆหรอกแต่ไงก็จะลองพยายามดูกันนะครับเพื่อที่จะได้ติดบอร์ด ถ้าเกิดมีไอตัวโกคูตัวเดียวคือติดบอร์ดเลยอะเกือบหนึ่งเลยอะติดบอร์ดเกือบหนึ่งเลยแค่มีตัวโกคูตัวเดียวเจ็ดเจ็ด เอฟ เอฟ เนี่ย ผมแค่ อี อี ก็ผมผมก็ติดบอร์ดแล้วเนี่ยแต่ว่ามันต้องติดยี่สิบห้าถึงจะได้อูเคโอล่า โอเคก็จบคลิปเท่านี้ครับก็ไปแล้วครับจบของจริงแล้วครับ